สวัสดีจ้า มาพ้อกับหนูอีนางหมูแอบแซ่บจ้า มื้อนี้อีนางหมูสิพามากินอันข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกอะแม่จ้า ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกซื่อๆ แล้วกินกับอันผักก้านจองลวก ผักบุ้งลวกจ้า แล้วก็ผักกับก็สิมียอดผักกระเฉดจ้า แล้วก็อันผักอ่อมแซบแม่จ้า นี่แม่ ผักอ่อมแซบ หรือว่าผักอันตำลึงหวานบ่จ้า นี่ล่ะ เบิ่งจ้า กินง่ายๆ เลิกงานมาหิวข้าวจ้า หิวแฮง จักสิกินอิหยัง คิดบ่ออก ข้าวปุ้นมันง่ายที่สุดจ้า โอ้ย นี่จ้ะ บ่แม่นน้อยๆ เด้จ้านี่ หลายอยู่เด้นี่ เบิ่งจ้ะ เป็นตาแซ่บบ่ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดก อุ้ย มาจ้า มากินเลยจ้า มาเด้อจ้า เด็ดใส่จ้ะ เด็ดผักใส่จ้ะ จ้ะ ใส่ผักกระเฉด เอ้ย บ่แม่น เออ แม่นแล้วเนาะ ผักกระเฉด แซ่บ มาเด้อจ้าพี่น้อง กินง่ายๆ อยากซดน้ำ น้ำพริก แซ่บค่ะกับพี่น้อง หิวข้าวแบบ เลิกงานมาหิวข้าว ซดน้ำแล้วก่อน สีขาวจืดแล้วจ้ะ เผ็ดอยู่ แซ่บ บ่แม่นน้อยๆ เด้จ้ะ หลายอยู่ อยู่แห้งก่อน กินข้าวปุ้นมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะพักไปก่อน จ้ะ แซ่บครับ มันจะแบบ ลูกโดด หน่าพักใส่ ขมอำลำดีจ้ะ หน่าพักใส่ ไม่แซ่บเลยจ้ะ ตั้งแต่ข่อยได้กินอีกรอบสอง คาดว่าสิบ่อิ่ม <laughs> คาดว่าสิบ่อิ่ม ไปกินรอบสองอิ่มแน่นอนเนี่ย บักพริก เหลือแต่ผักจ้ะ มีไส้กรอก กินไส้กรอกจ้ะ ไส้กรอกข้าว หางจ่างมาแล้วจ้า แล้วแต่ผัก ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้หนูนำแหน่เด้อจ้า วันนี้หนูไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า